สวัสดีครับคุณผู้ชม กระทรวงพลังงานดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าจากหญ้าเนเปียแล้ว ซึ่งมีการกำหนดเป้าหมายที่จะรับซื้อไฟฟ้าให้ได้ถึง 3,000 เมกะวัตต์ ภายในปี 2564 ซึ่งในระยะแรกจะมีโครงการนำร่อง 12 โครงการ โครงการละ 1 เมกะวัตต์ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง ซึ่งใช้พื้นที่เพาะปลูกประมาณ 1,000 ไร่ คุณผู้ชมครับ พลังไทยรักพลังงาน เราคือสื่อกลางในการสร้างความรู้และความเข้าใจ เพื่อให้ทุกคนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดแพร่ หนึ่งในจังหวัดเก่าแก่ของอาณาจักรล้านนา และที่นี่ยังเป็นจังหวัดที่ร่ำรวยไปด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และทรัพยากรธรรมชาติครับ จังหวัดแพร่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีพื้นที่เป็นภูเขาสูง ซึ่งจะแบ่งเป็นพื้นที่ป่าไม้ 63% และมีพื้นที่เพาะปลูกเพียง 22% เท่านั้น ถึงแม้จะมีพื้นที่ทำการเกษตรน้อย แต่ระบบเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ก็ขึ้นอยู่กับภาคเกษตรกรรมเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็เป็นภาคอุตสาหกรรม สำหรับพืชที่สร้างมูลค่าได้มากที่สุดคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งสามารถทำเงินได้มากกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี รองลงมาก็คือข้าว และจากข้อมูลเบื้องต้นจะพบว่าที่นี่มีศักยภาพเรื่องเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรค่อนข้างสูง เหมาะกับการนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า คุณผู้ชมครับ จังหวัดแพร่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ยังไม่มีโรงไฟฟ้าชีวมวล แต่มีผู้ประกอบการหลายรายกำลังให้ความสนใจและดำเนินการขออนุญาตอยู่นะครับ แต่เมื่อเรามาถึงจังหวัดแพร่ทั้งทีครับ ผมก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานทดแทนดีๆ มานำเสนอคุณผู้ชมครับ ที่นี่เขาบอกว่ามีหมู่บ้านพลังงานทดแทน ซึ่งสามารถผลิตไฟใช้เองโดยใช้กังหันพลังงานน้ำ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปหาพวกเขากันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่สิน ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูกังหันพลังงานน้ำกัน เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของโครงการก่อนดีกว่า ในเรื่องของที่มาและก็ที่ไปครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาพูนนะครับ คุณวิเชียร สมฤทธิ์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ ผมขอเรียนถามเรื่องโครงการเกี่ยวกับพลังงานกังหันเป็นพลังงานน้ำหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ ไอ้กังหันน้ำที่หมู่ 9 บ้านแม่สินใช่ไหมฮะโอ้
ครับ
ครับผม คืออันนี้เริ่มแรกเนี่ย เราก็มานั่งคุยกันนะครับว่าน้ำเนี่ยมันเหลือเยอะมากนะครับ ครับ ปริมาณน้ำถึง 3 ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรเนี่ย แล้วทีนี้ก็ใช้แค่หมู่บ้านเดียว
ครับ
นะฮะ แล้วก็ เอามาก็ ไม่รู้จะปล่อยทิ้งไปเฉยๆแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มาปั่นกระแสไฟฟ้าใช้ ทางพลังงานจังหวัดท่านก็เข้ามาส่งเสริม
ครับ
นะฮะว่า ก็ซื้อมาเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง ก็ทั่วบ้านทั่วหมู่บ้านนะตอนนี้
ครับตอนนี้แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับท่านนายกฮะ
ก็ชาวบ้านก็ happy ครับทุกอย่างนะครับเพราะว่าเราก็ได้ประหยัดเรื่องงบประมาณไปอีกประมาณ100,000 กว่าบาทที่จะต้องไปเดิน ไฟสาธารณะให้พี่น้องประชาชนเรา
ครับ ในส่วนของโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับเห็นบอกว่าจะมีทางเอกชนเข้ามาร่วมลงทุนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้จะมีโรงไฟฟ้าของเอกชนไอ้เรื่องวัสดุบ้านเรานี่ นะครับมันเหลือเยอะมากหลังจากที่เราใช้เศษไม้ไผ่ที่ผลิตจากตะเกียบ
ครับ
นะครับซังข้าวโพด แล้วก็เศษไม้ปลายไม้ที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ทำอยู่ทุกวันนะฮะตอนนี้เยอะมากนะครับแล้วมันไอ้ส่วนเนี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นการลด การ เผาป่าในช่วงแล้งนะครับลดหมอกควันลงนะฮะ
ครับ คุณผู้ชมครับโครงการกังหันพลังงานน้ำของชุมชนนะครับเขาบอกว่าเริ่มต้นที่จุดนี้และผู้ที่จะมาให้คำตอบเราได้ดีที่สุดนะครับยืนอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับผู้ใหญ่อุดรงอกไม้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ครับจุดนี้ทำไมถึงเป็นจุดเริ่มต้นฮะ
คือตอนแรกก็บ้านผมก็ ยังไม่มีอ่างนะครับเนาะพอดีถึงหน้าแล้งมันก็แล้งน้ำก็ไม่มีหล่อเลี้ยงลำห้วย
ครับ ครับ
พอดีก็มีโครงการของพระราชดำริท่านก็มา ริเริ่มสร้างอ่างให้ทางกับหมู่บ้านของเรา แล้วก็ลำน้ำห้วยแม่สีนะครับสามารถหล่อเลี้ยงไป หลายหมู่บ้านครับ
ครับ
เพราะว่าที่บ้านผมเป็นแหล่งต้นน้ำ
ก็คือจากฝายเนี่ยหล่นลงมาแล้วก็ไหลมาตามจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ที่ท่านเห็นที่ล้นจาก สปริงเวย์คือน้ำนี่ก็หล่อเลี้ยงลำห้วยแล้วก็มีส่วนที่ท่อดำไอ้ตรงโน้นก็ ส่งไปให้เกษตรกร ตามพื้นที่ลาดสูงนี่ครับเนาะ
ครับ
แล้วก็อีกท่อหนึ่งก็ระบายลงลำห้วยเหมือนกัน ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าฝนน้ำมันก็จะล้นธรรมชาติครับ
คุณผู้ชมครับผู้ใหญ่บอกว่าจากอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ถูกส่งต่อมาที่จุดนี้คืออะไรครับ
คือประตูน้ำที่สำหรับให้เกษตรกรเปิดเลี้ยง ต้นไม้หรือว่าทำเกษตรหรือปล่อยลงบ่อปลา
คือเปรียบเสมือนก๊อกน้ำตามบ้านเราอย่างนี้แหละใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าเรามีประมาณ 3-4 สวนเราก็ทำประตูแยกกันไป อีกสวนหนึ่งก็ทำประตูไว้ถ้าไม่ได้ใช้น้ำเราก็ปิด
ครับมันปิดเปิดวาล์วก๊อกน้ำเลย
ครับ ครับของใครของมันเลยครับ
ครับ
คือมีวาตัวเดียวแต่ทำประตูไว้ เพื่อประโยชน์ของชุมชนหรือของหมู่บ้านแต่หมู่บ้านที่จะได้รับ
ครับ
น้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่สิน โดยใช้ประโยชน์ให้ถึงทั่วๆกันครับ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับจากอ่างเก็บน้ำแล้วก็มาจุดตรงนี้นะฮะเปรียบเสมือนเป็นวาล์วก๊อกน้ำที่เปิดปิดนี่แหละนะครับแล้วจุดต่อไปเนี่ยเราจะไปดูกระบวนการผลิตไฟฟ้ากันกับโครงการกังหันพลังน้ำชุมชนครับ
ครับ
ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณผู้ชมสังเกตเหมือนกับผมหรือเปล่านะฮะตั้งแต่อ่างเก็บน้ำนะครับไหลมาเรื่อยๆจนเข้ามาถึงประตูน้ำนะครับผมยังไม่เห็นต้นเสาไฟในการเดินเสาไฟเลยและเขามีไฟฟ้าใช้ได้กันยังไงครับเดี๋ยวเราตามมาหาคำตอบกันเลยฮะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงสุชาติไหมครับ
ครับครับ
อ๋อคุณลุงครับผู้ใหญ่อุดรบอกว่าต้องมาถามคุณลุงเลยว่ามีไฟฟ้าใช้ได้ยังไงผมเดินทางมาเนี่ยไม่เห็นต้นเสาไฟเลย
อ๋อตอนนี้มันเกิดจากพลังใช้น้ำใช้ไดพลังน้ำ
ครับ เป็นไดพลังน้ำคือหมายความว่าเป็นการนำน้ำมาแล้วปั่นให้เกิดไฟฟ้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ระบบการทำงานเขาเป็นยังไงครับลุงแนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
เออได้ครับได้เชิญทางนี้หน่อย
ครับดูเลยครับ
จะเปิดเลยไหม
นะครับเดี๋ยวคุณลุงจะเปิดน้ำนะฮะเพื่อสาธิตการผลิตไฟให้เราได้ชมกัน นะฮะ ลุงครับผมถามคำถามแบบเด็กๆเลยนะฮะน้ำมาจากไหนครับ
อ่าได้ครับ อ๋อน้ำนี่มาจากอ่างนะฮะมาจากอ่างคือ มันจะมีระบบท่อส่งน้ำมาจากอ่างแม่สิน
ครับ
แล้วก็ พอผ่านตรงจุดตรงสวนเนี่ยมันจะมีท่อพักน้ำอยู่ด้านหน้า
ก็คือประตูน้ำ
ครับครับประตูน้ำ
ครับเมื่อก่อนคือคุณลุงเนี่ยไม่มีไฟใช้แต่พอมีเจ้าเครื่องปั่นไฟตัวนี้เนี่ย
ครับ ก็สะดวกขึ้นอีกเยอะ
ใช้ไฟอะไรได้บ้างครับลุง
ก็ปกติทั่วไปใช้แสงสว่าง
ครับ
ก็ใช้ทั้งหมดนี่ตอนนี้ใช้อยู่ประมาณแค่6 ดวงเอง
ครับ แต่ละวันนี้เปิดแบบนี้นานไหมฮะ
แต่ละวันบางครั้งเป็นบางวันเป็นบางขณะที่เรากรีดยางก็จะทั้งคืนเหมือนกัน 6 โมงเย็นก็ถึงตี
ครับ
5
น้ำเพียงพอตลอดทั้งปีไหมครับ
ตลอด 24 ชั่วโมงก็ได้
ครับต้องเปิดแรงเท่านี้เลยไหมครับเบากว่านี้ได้ไหมฮะ
เท่าเดิมเนี่ยฮะเท่านี้แหละฮะ
เบากว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าดังวันนี้ก็ไฟก็ตกโหลดเพราะเรามีตัวพักตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ตัวเป็นทำให้ไฟพอดีเสมอตัวตลอด
ครับ
เพราะไฟตัวนี้มันจะผ่านตัวนี้ปุ๊บมันจะเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ถึงไฟถึงออก
อืม
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมพลังงานน้ำตรงนี้เนี่ยนะฮะเราไปใช้ประโยชน์ยังไงกับสาธารณะครับ
การใช้ประโยชน์ก็หนึ่งก็ใช้ทางการเกษตรอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทำสวนทำไร่ทำนา
แล้วเจ้าเครื่องนี้มีทั้งหมดกี่เครื่องแล้วครับตอนนี้
มีสองเครื่องค่ะ
2เครื่องนะครับแล้วใช้กับไฟสาธารณะประมาณกี่ดวงครับตอนนี้
ตอนนี้สายหนึ่งสายละ ได้20ดวงแต่พอดีซอยมันสุดไปก่อนเที่ยงนี้นะ
ประมาณ 20 ดวง อ๋อ นะครับวันข้างหน้าเนี่ยนอกจากผลิตไปใช้ไฟตามรายทางแล้วยังมีการใช้ไฟ ในส่วนสาธารณะส่วนอื่นอีกไหมครับ
ก็จะเอามาใช้ปั่นเป็นน้ำปั่นที่ว่ากองให้ประชาชน
อ๋อมาดื่มได้ด้วยอ๋อ
ค่ะเอามาดื่มได้ด้วยใช้ไฟตัวนี้ได้สามารถ
ครับผม ตั้งแต่มีเครื่องปั่นไฟนะครับช่วยในเรื่องของไฟได้เยอะนะฮะ
เยอะค่ะ เยอะประมาณลดค่าไฟไปประมาณ ตกต่อเดือนใช่ไหมต่อเดือนนี่ จะได้1,200 บาท
ต่อครัวเรือนไหมฮะ
ต่อ
ต่อเดือนทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ
ถูกกว่าประมาณ 1,200 บาท
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าจะมีค่าเสียช่วยกันบำรุงคนละ20 บาทเท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
ครับอนาคตข้างหน้านอกจาก2เครื่องแล้วยังมีเครื่องที่3 4 5 6ต่อไปไหมครับ
มีเดี๋ยวจะมีเครื่องใหญ่กว่านี้มาอีกเพราะทางกระทรวงวิทย์
ครับ
เขามาดูงานแล้วเนาะมาดูงานแล้วจะเอาให้หมู่บ้านนี้จะเป็นใช้ไฟในหมู่บ้านทั้งหมด
ครับ นะฮะคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีอีกหนึ่งแนวคิดเลยนะฮะนอกจากน้ำที่เราจะไปใช้ในภาคการเกษตรให้ปล่อยทิ้งไปเราสามารถหยิบน้ำที่ผ่านมาเหล่านี้เนี่ยมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วก็ใช้ประโยชน์ต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณสุขสวัสดิ์ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำหรับแผนยุทธศาสตร์ด้านพลังงานชุมชน หรือยุทธศาสตร์พลังงานจังหวัดนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง พลังงานทดแทน ของจังหวัดแพร่เราเนี่ยเราได้วางแผนเดิมเนี่ยมันเป็นแผน 5 ปีนะครับจะสิ้นสุดเมื่อปี 57 นะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มตัวแผนใหม่นะครับ ซึ่งเราต้องปรับใหม่ เพราะว่าทางจังหวัดแพร่เราเนี่ยเกิด การขยายตัวทางเศรษฐกิจการเจริญเติบโตของบ้านเมืองเนี่ยมันสถานการณ์มันเปลี่ยนเราวางยุทธศาสตร์กันใหม่นะครับ ซึ่ง แนวทางที่เรามองไว้เนี่ยเป็น เรื่อง การใช้พลังงานทดแทนเกี่ยวกับเรื่องชีวมวลเป็นหลักนะครับ เพราะว่าจังหวัดแพร่เราเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องพลังงานชีวมวล คือเรื่องโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับด้วยกระแสนะครับก็จะมีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ว่า ตรงจุดพื้นที่ที่เราจะไปตั้งโรงไฟฟ้าเนี่ย ได้ ทางพลังงานนะครับ ผู้ประกอบการ ทางท้องถิ่นได้เข้าไปทำความเข้าใจนะครับ เราได้พาไปศึกษาดูงานเพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับผลกระทบ หรือการเกิดผลประโยชน์ที่ดีในพื้นที่ของเราเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ด้วยจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง ซึ่ง ได้รับผลกระทบในเรื่อง มลพิษจาก ควันไฟป่านะครับ จากการเผาเศษฟาง เศษซังข้าวโพดในหน้าแล้งนะครับ ถ้าเรานำสิ่งเหล่านี้มาทำให้มันเกิดประโยชน์ มาเอาเข้าระบบ มาใช้ ผลิตกระแสไฟฟ้า เราก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับ
เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าชีวมวลผมก็เห็นด้วยนะแต่ในความคิดของผมเนี่ยมันถ้าหากมาสร้างใกล้ๆชุมชนนี่ผมก็ไม่เห็นด้วยผมกลัวเสียงดังไงฮะกลัวเสียงดัง กลัวเสียงดัง และอย่างอื่นก็มีเยอะ มันอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผมว่าถ้าหากว่าจะมาสร้างเนี่ยผมว่าถ้าหากว่ามีการประชาคมชาวบ้านผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากใช่ไหมฮะ เอาชาวบ้านเอาเป็นประชาชุมชนเป็นที่ตั้งเลยชุมชนเอาด้วยผมก็เอาด้วยใช่ไหมฮะถ้าชุมชนไม่เอาผมก็ไม่เอา
แบบใช้โรงงานสะอาดเนาะเป็นพลังงานสะอาดครับ แล้วก็ได้ประโยชน์กับชุมชนนะครับ สิ่งแวดล้อมมันมีเพราะว่าชาวบ้านอยู่กับ ป่าไม้อยู่แล้วเนาะแล้วก็เศษไม้อะไรที่ก็ไปทิ้งเปล่าๆก็ อยากให้ได้มีคุณค่า เป็นอาชีพเสริมได้อีกทางนะครับ
คุณผู้ชมครับพลังงานทดแทนนั้นมีอยู่หลากหลายรูปแบบ ดังนั้นการที่เราจะเลือกมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง จะต้องคำนึงในเรื่องของสภาพแวดล้อมและภูมิประเทศเป็นสำคัญครับ และคุณผู้ชมเองก็สามารถมีส่วนร่วมกับทางรายการของเราได้นะครับ โดยการส่งข้อเสนอแนะ หรือคำติชมผ่านทางรายการตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วครับ ทางรายการมีของที่ระลึกรอมอบให้ครับ และช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ เสวนาโต๊ะกลมเวทีแห่งการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน เราจะมาคุยกันในเรื่องของพลังงานทดแทน ซึ่งจะมาเป็นพลังความหวังในอนาคตของประเทศไทยของเราได้มากน้อยแค่ไหนครับ